ที่ทำการปกครองอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มีภารกิจในการให้บริการประชาชน ได้แก่ งานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน งานอนุญาตทางปกครอง งานสำนักงานอำเภอ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ งานความมั่นคง ภายใต้การอำนวยการของนายสะอาดวงรัก นายอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ที่ทำการปกครองอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูล ความต้องการของผู้เข้ารับบริการ และประชาชนในพื้นที่ ทั้งในรูปแบบเอกสาร และรูปแบบออนไลน์ ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ หรือผ่านหน้า เฟซบุ๊ก เพื่อเข้าสู่ระบบ Google Form จากนั้นจึงนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการให้บริการ โดยแยกออกเป็น สาม มิติดังนี้ มิติที่ หนึ่ง ด้านกายภาพ อำเภอเดชอุดม เปิดให้บริการงานทะเบียนและบัตรทุกวัน ไม่พักกลางวัน เว้นวันหยุดราชการ สำหรับวันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดให้บริการเป็นกรณีพิเศษ เช่น ปีใหม่ สงกรานต์ และวันเลือกตั้ง เป็นต้น ประชาชนสามารถเข้าถึงสถานที่ให้บริการได้อย่างสะดวก โดยระบบขนส่งสาธารณะที่หลากหลาย มีป้ายบอกทิศทาง การเข้าถึงจุดบริการอย่างชัดเจน สถานที่บริการได้ออกแบบการเข้าถึงจุดบริการ โดยคำนึงถึงผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ จึงได้จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด เช่น ที่จอดรถคนพิการ ทางลาดสำหรับคนพิการ ราวกันตก ห้องน้ำสำหรับคนพิการ ที่นั่งสำหรับคนพิการ พื้นที่จอดรถเข็นคนพิการ เจ้าหน้าที่ดูแลคนพิการ รถเข็นสำหรับผู้พิการ เป็นต้น มีผังการให้บริการประชาชนอย่างชัดเจน มีระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน มีการติดแถบแจ้งเตือนให้ระมัดระวังบริเวณจุดพื้นที่ต่างระดับ เพื่อให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัย จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้มารับบริการ เช่น มีจุดบริการน้ำดื่ม กาแฟ มีจุดบริการสืบค้นข้อมูล มีจุดบริการชาร์จแบตมือถือ จุดบริการคู่มือประชาชน และบริการฟรี Wi-Fi เป็นต้น มีการติดกล้องวงจรปิดทั่วบริเวณอาคารที่ว่าการอำเภอ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้ม One Stop Service ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม มีบัตรคิวอิเล็กทรอนิกส์ ภายในที่ว่าการอำเภอ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่ เป็นการเฉพาะ จัดให้มีการคัดแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพ มีศาลาพักคอย และพื้นที่สีเขียว เพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับบริการประชาชน จัดให้มีเครื่อง เอ อี ดี เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ อัตโนมัติ กรณีประชาชนที่มาติดต่อราชการ เกิดเจ็บป่วยฉุกเฉิน มีป้ายแสดงทางออกฉุกเฉิน สัญญาณเตือนภัย และลูกบอลดับเพลิง กรณีเกิดอัคคีภัย ขึ้นในอาคารที่ว่าการอำเภอเดชอุดม ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน โดยการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคา Solar Rooftop ขนาด ยี่สิบ กิโลวัตต์ เดิมค่าไฟฟ้าเดือนละประมาณ สามหมื่น บาท หลังจากติดตั้งทำให้ค่าไฟฟ้าลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน พร้อมทั้งมีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว และพลังงานทดแทน ภายในหน่วยงาน เช่น ถอดปลั๊กไฟเมื่อไม่ใช้งาน กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ และตั้งค่าอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา มิติที่สอง ด้านการบริการประชาชน ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่าน Facebook Fanpage ที่ทำการปกครองอำเภอเดชอุดม ไลน์ Official อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มีการจองคิวออนไลน์ของสำนักทะเบียนอำเภอ ผ่านแอปพลิเคชัน ไทยดี มีการให้บริการเชิงรุก ลงพื้นที่จัดทำบัตรประจำตัวประชาชน ให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ มีการแจ้งเตือนและติดตามผู้รับบริการ เช่น ไลน์ Official แจ้งเตือนการขอต่อใบอนุญาตต่างๆ รวมทั้งการติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการและนัดหมายให้เข้ามารับบริการในครั้งต่อไป มี Facebook Fanpage ที่ทำการปกครองอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ โดยมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และแก้ไขปัญหาได้ทันที มีตู้ราชสีห์เพื่อรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รับฟังปัญหาอุปสรรคในการทำงานจะทำงานในรูปแบบพี่สอนน้อง และสนับสนุนให้บุคลากรเข้าอบรม เพื่อพัฒนาศักยภาพ มีการประชุม ทบทวน แผนการบริหารความต่อเนื่อง และสื่อสารให้ผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรับทราบ มิติที่สาม ด้านบุคลากร อำเภอเดชอุดมมีจุดแรกรับโดยที่ทำการปกครองอำเภอเดชอุดมได้แต่งตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลและสารวัตรกำนันปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดบริการประชาชนเพื่อช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนช่วยจัดเตรียมเอกสารแบบฟอร์มต่างๆเพื่อลดระยะเวลารอคอยมีการสร้างแรงจูงใจให้แก่บุคลากรเช่นมอบของขวัญเนื่องในวันคล้ายวันเกิด เยี่ยมให้กำลังใจกรณีเจ็บป่วยพร้อมทั้งให้ประชาชนประเมินการให้บริการของบุคลากรรายบุคคลและมอบรางวัลเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่บุคลากรมีการอบรมเพิ่มศักยภาพให้แก่บุคลากรเช่นโปรแกรม Canva PowerPoint จากการให้บริการดังกล่าวทำให้ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลสำรวจความพึงพอใจด้านการบริการคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสี่แปด ซึ่งอยู่ในระดับดี
สวัสดีครับ ผมนายสะอาดมงรักนายอำเภอเดชอุดมครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนในการพัฒนาคุณภาพการบริการประชาชนนะครับในทุกมิติในเข้าสู่ของศูนย์ราชการสะดวก หรือ Government ครับ Easy Contact Center GEC ซึ่งทางอำเภอเดชอุดมของเราได้มีการขับเคลื่อนงานนี้มาตลอด พัฒนาศักยภาพในการบริการประชาชนในทุกมิติโดยเฉพาะยิ่งนะครับด้านการบริการประชาชน บุคลากรของเรารวมถึงการสถานที่ของเรา เราเป็นอำเภอขนาดใหญ่ พี่น้องประชาชนมารับบริการเป็นจำนวนมาก ดังนั้นการรองรับการบริการต่างๆ ด้านสถานที่ต่างๆ ต้องมีความพร้อมตั้งแต่ก้าวแรกที่เขาเข้ามาอำเภอบริการประชาชนด้วยไมตรีจิตนะครับสุภาพอ่อนโยน แล้วก็ที่สำคัญคือบุคลากรเราต้องมีความรอบรู้เรื่องกฎหมายนะครับเพื่อการบริการไม่ผิดพลาดนะครับเด็ดขาดครั้งเดียวจบนะครับ One Stop Service นะครับ Service Mind นะครับที่นี่คือของการของอำเภอเดชอุดมของเรา ทุกมิตินะครับทั้งพื้นที่คนการบริการเราพัฒนามาตลอดและวันนี้เราก็ให้ความสะดวกรวดเร็วอย่างศูนย์ราชการสะดวกอย่างที่ว่า GEC ของเราครบถ้วนกระบวนความทุกมิติทุกด้านนะครับขอกราบขอบคุณครับ